สวัสดีนะครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับ ทุกๆ คนนะครับ ช่องนี้ก็เอกสายหมุนนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับสำหรับที่เพื่อนๆเห็นอยู่ข้างหน้านี้นะครับ ก็จะเป็น HELICOPTER นะครับ ชื่อรุ่นว่า ฮิวอี้ นะครับ หางยกนะครับ หางตรงปลายเนี่ยจะยกขึ้นนะครับ อันนี้เป็นของลูกค้าพี่โหน่งนะครับ ส่งมาจะให้ติดกล่อง H วัน นะครับ อันนี้จะเป็นสำเร็จเลยนะครับ คือเป็น body เนี่ย คือเป็นเหมือนก็ว่ามันจะเป็น อ่า คล้ายๆกับกันชนกันชนรถนะฮะ ที่เขาที่เขามาหล่อขึ้นแบบกันนะฮะ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ ตรงนี้ก็จะมีนักบินอยู่ข้างในด้วยนะครับ มีนักบินอยู่ข้างในด้วย แล้วก็มีไฟอยู่ข้างล่างนะครับ ลำนี้ผมจะเอามาติด H วัน นะครับ แต่ว่าตอนแรกเนี่ย ผมจะต้องบินแบบเป็นโครงเปล่าก่อนนะครับ เพื่อทดสอบว่าเออตำแหน่งของการวางกล่องการวาง จี พี เอส เนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ยมันโอเคไหมนะครับ แต่ในส่วนตัวของผมนะครับ ผมว่าจะวางกล่อง H วัน ไว้ตรงตรงนี้ จี พี เอส ก็วางตรงนี้ให้มันอยู่ใกล้กันนะครับ ถ้าเกิดว่ากล่องอยู่ข้างในแล้ว จี พี เอส อยู่ข้างนอกสายมันจะยาวมาไม่ถึงนะครับ จะต้องมีการเจาะรูตรงนี้ ซึ่งเดี๋ยวผมอาจจะต้องถามลูกค้าก่อนนะครับว่าถ้าเจาะรูตรงนี้ได้ไหมนะครับ เพื่อจะให้สายมันสอดออกมา เอา จี พี เอส แปะตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็สภาพก็สมบูรณ์แทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประตูนี้ก็ทำเป็นประตูหลอกนะครับ ทำเป็นบอกว่าเหมือนก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนได้นะครับ อันนี้จะเป็นชุด head แบบเป็น ดี เอฟ ซี นะครับ ดี เอฟ ซี เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะขาตะกี้โอ้เหมือนจริงนะฮะ ใช้ได้เลยครับ เหมือนจริง ตรงนี้ก็ข้างล่างของมันเนี่ยก็จะเป็นกระจกนะครับ เหมือนของมันเหมือนของของจริงเลยนะครับ ส่วนตัวโมเดลตัวนี้ก็จะอยู่ทางด้านข้างของเครื่องนะครับ ซึ่งจะเอามานั่งไว้ตรงนี้นะครับ อยู่ข้างในนะครับฮอฮิวอี้เนี่ยก็คือเป็นฮอค่อนข้างที่จะเป็นรุ่นเก่านะครับฮอรุ่นเก่า ซึ่งตอนยุคตอนนี้ก็เห็นมีบินก็น้อยแล้วนะนะครับ กระจกตรงนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกับเป็นอ่าเป็นเป็นฟิล์มใสนะครับ ซึ่งมีการติดกาวเก็บงานมาอย่างดีนะครับ อันนี้เป็นที่ปัดน้ำฝนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น อะไรก็ไม่รู้นะครับ ผมก็ไม่ค่อยสันทัดกับเรื่องพวก hall scale สักเท่าไหร่ แต่ว่าช่วงหลังๆเนี่ยจะเริ่มมี hall scale เข้ามาหาผม น่าจะต้องมีมาเยอะแล้วล่ะ แต่ว่างาน hall scale เนี่ยเป็นงานที่ค่อนข้างที่จะ หยุมหยิมนะฮะ แล้วก็ละเอียดละออ เพราะฉะนั้นเนี่ยพลาดไม่ได้นะครับ ถ้าพลาดมาเนี่ยคือเราต้องควักกระเป๋าจ่ายให้ลูกค้าเลยนะครับ คือ มันคือความเสี่ยง นะครับ คือความเสี่ยงถ้าเราพลาดเซตไม่ดี calibrate หลายรอบนะครับ ถ้าเราทำการ calibrate เซนเซอร์เนี่ย มากกว่าสองครั้งขึ้นไปเนี่ย ผมว่าเปลี่ยนกล่องไปเลยนะครับ เพราะว่า มันไม่โอเคแล้ว เพราะว่า พอเวลาบินขึ้นมาเนี่ย มันเหมือนมันไม่คุมนะฮะ ไม่จับ จี พี เอส ฮอมันก็จะไหลไปไหลมา เผลอๆก็มีตะแคงพลิกคว่ำไปเลยนะครับ เพราะว่า ถ้าเราทำ calibrate หลายรอบแล้วเนี่ย มันจะกล่องมันจะไม่ค่อยเสถียร ถ้าถามว่ากล่องมันโอเคไหม ก็โอเคในระดับหนึ่งนะครับ กับกล่อง H วัน นะครับ แต่คือ มันก็เหมือนกล่อง K-bar ทั่วๆไปนะครับ ที่มาจากจีน นะครับ บางทีเราก็ ตาดีได้ตาร้ายเสียนะครับ อันนี้ ผมก็พูดตรงไปตรงมานะ นะครับ คืองานพวกนี้มันเป็นงานที่ค่อนข้างจะเสี่ยงนะครับ เพราะว่าถ้าของลูกค้าเกิดความเสียหายขึ้นมาเนี่ย มันเป็นหมายความว่าเราจะต้องรับผิดชอบนะครับ ก็แต่ก็จะทำให้ได้นะครับ แต่ผมมองดูแล้วไม่น่าจะยากนะครับ ถ้าถ้าผม calibrate มากกว่าสองครั้งขึ้นไป อันนี้ผมจะเปลี่ยนกล่องเลยดีกว่านะครับ ผมว่ามันไม่ค่อย work ถ้าเกิดมันพลาดขึ้นมา มันก็จะเกิดความเสียหายนะครับ เดี๋ยวมาดูข้างในนะครับ ว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ วิธีการก็คือก็ดึงออกมา มันมีแม่เหล็กดูดติดติดอยู่นะฮะ นี่ครับ ดึงออกมาแล้วนะครับ ก็จะเป็นหัวแบบนี้ มันจะมีสายไฟตรงนี้มา แล้วก็ เป็นไฟดวงนี้เวลาส่องหา หาอะไรสักอย่างผม <laughs> ไม่รู้นะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นที่วางแบต อันนี้เป็นโครงห้าร้อยเลยนะครับเนี่ย ผมบอกเลยว่าเป็นโครงไซส์ห้าร้อย servo ยกพีทเนี่ยก็จะเป็น ดี เอส ห้าหนึ่งศูนย์ นะครับ ไฟมัน มันไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่ speed เป็น Hobby Wing อ่า ตัวนี้จะเป็น Hobby Wing แปดสิบ แอมป์มั้ง อ่านะครับ แปดสิบ แอมป์หรือ หรือ หรือ ร้อย แอมป์เนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับ อันนี้จะเป็นระบบ สายพานนะครับ เป็นระบบหางสายพานดีนะครับ เงียบดี ไม่เกิดความเสียงดังนะครับ นะครับ ชุด head เป็น ดี เอฟ ซี แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ ในส่วนตอนแรกๆนะผมจะต้องรื้อหางก่อน รื้อหางออกให้หมดนะครับ ออกให้หมด แล้วก็ เนี่ยมันต้องมาถอดน็อตข้างใต้ออกให้หมดเลยนะครับ ตรงนี้แหละคือจริงๆแล้วผมไม่อยากถอดนะ ถ้าไม่ถอดมันจะดีมากเลย มันน่าจะถอดในช่วงข้างบนนี้ได้เนาะ ถ้าช่วงข้างบนเนี่ยแบบแบบคือสามารถจะเปิดฝาตรงนี้ได้นะแจ๋วเลยนะฮะ คือถ้าผมทำอย่างนั้นได้เนี่ยมันก็ดีนะ แต่ทีนี้ทำมันมันไม่ได้ไง คือเราก็จะต้องมา ถ้าเกิดว่าเรารื้อหางปุ๊บจะถอดออกไปเนี่ย เราก็ต้องรื้อขาสกีออกด้วยนะครับ รื้อขาสกีออกนะครับ เพื่อจะให้ดึงตัวลำตัวเนี่ยออกมา ให้มันไม่มี อ่า ให้มันมีแต่โครงเปล่าๆนะครับ แล้วเราก็มาทำการติดตั้งกล่องแล้วก็เอาไปบินนะครับ พอบินได้แล้วเราก็ต้องมาสวมใส่ให้มันแล้วหาตำแหน่งวางกล่องอีกทีนึง ก็ผมว่าไม่น่าจะยากเท่าไหร่นะครับ นะครับ ก็คอยติดตามรับชมกับ ฮิวอี้ลำนี้นะครับ นักนักบินก็พอไอ้นี่หลุดออกมาก็บินแบบอย่างเงี้ยอยู่โครงเปล่าๆ แต่ว่างานโมเดลของเขาก็ค่อนข้างที่จะใช้ความสามารถค่อนข้างจะขั้นสูงนะฮะ <laughs> ดูหุ่นนะฮะ ดูหุ่น หุ่นก็เหมือนแทบจะนอนเลยนะฮะ นักบิน นักบินผม ไม่มีใครมาบินด้วยเลยนะครับ ก็เดี๋ยวดูทางด้านนี้นะครับ อืม ตรงนี้ก็จะมีเป็นชุดจ่ายไฟอะไรรู้ๆหยุมหยิมเต็มไปหมดเลยนะครับ มันจะมีไฟรอบลำเลยนะครับ ไฟตรงจุดนั้นจุดนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสายเนี่ยมันไม่มีเป็นปลั๊กนะครับ มันจะเป็น โอ้โห อ๋อ เป็นปลั๊กนะฮะ เดี๋ยวต้องมารื้อ รื้อออก เนี่ย ไอตอนรื้อมันจะยากยุ่งยากตอนนี้แหละครับ เนี่ยต้องมารื้อออกให้หมดนะครับ แต่ก็คงไม่เกินความสามารถของผมนะครับ ยังไงก็คอยติดตามดู ฮิวอี้ลำนี้ด้วยนะครับ กับกล่อง H วัน ซึ่งผมจะทำลำนี้เป็นลำแรกนะครับ กับ กับไซส์ห้าร้อย แต่สี่ห้าศูนย์เนี่ยผมทำมาแล้วนะครับ ก็ ก็ถือว่าผ่านอยู่ แต่ก็ยังมายังไม่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าตอนที่ผมเอาไปบินให้ลูกค้าดู ผมก็เอาอะไรมาถ่วงหัวให้มันหนักๆนะครับ ซึ่งก็บินได้ปกตินะครับ แต่ว่าเดี๋ยวลำนี้ผมจะทำให้สุดฝีมือนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดติดตามกด Subscribe นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งนะครับ ทางด้านล่างของคลิปให้ผมด้วยนะครับ จะได้ไม่ต้องพลาดคลิปต่อๆไปนะครับ จุดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ แล้วก็ขอลาไปก่อนนะครับ กับ ฮิวอี้ ลำนี้นะครับ ส่วนลูกค้าคนอื่นนะครับ ก็กับกล่อง H วัน พรุ่งนี้มาครบหมดนะครับ จะเป็น สี่เจ็ดศูนย์ ทางด้านนี้ จะเป็น อ่า ตัว สามแปดศูนย์ รอขาสกี แล้วก็ตัว สามแปดศูนย์ สีเหลืองตัวนั้นก็จะรอกล่อง H วัน แล้วก็ ห้าศูนย์ห้า ทางนู้น Goblin ก็ใครอยากได้ก็โทรกิงกังเข้ามานะครับ Goblin เจ็ดร้อย แล้วก็อีก ห้าร้อย อีกลำหนึ่งอยู่ทางด้านห้องนู้นนะครับ ก็ติดกล่อง H วัน ลำหนึ่ง กล่อง K-bar ลำหนึ่ง servo กันหางมาสองตัวก็เดี๋ยวจะรีบไล่ออกเลยนะครับ อยากเอาให้เพื่อนๆไปบินเล่นกันแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ